เล็กเล็กตั้งอยู่สำโรงเหรอ เขินเลยนะคะเนี่ย มือสั่นเลยอ่ะ ไผ่แก้วครูละสิมันแซว
อยู่ที่ไหนครับ
ไผ่แก้ววิทยาค่ะ
อันนี้ก็คือ
คือเกษียณมาแล้วเมื่อปีหกหกค่ะ เป็นมายังไงอะคะ ก็อยากเอ่อเอามรดกของที่พ่อให้มาก็คือ
ครับ
ก็คือเอ่อ พ่อเคยทำก๋วยเตี๋ยวเรือ
อ๋อ
นะคะ เอาสูตรมาจากทางอนุสาวรีย์บ้าง แล้วก็สูตรทางรังสิตเอามามิกรวมกัน
ครับ
ก็เลยก็เลยคิดว่าเออเราน่าจะทำอาชีพได้
อืม
ก็เลยว่าอยู่บ้านเฉยๆก็เลยขายก๋วยเตี๋ยวอะค่ะ ขายแต่แต่ที่บ้านเนี่ยขายตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่แล้วอะค่ะแต่ว่าก็ก็แล้วแต่รุ่นรุ่นต่อรุ่นนะนะคะ
ครับ อ๋อ
อันนี้คือรุ่นที่ว่าแก่แล้วก็ <laughs> ก็กลับมาดูแล
อืม
สิ่งที่พ่อให้มาค่ะ ก็เสาร์อาทิตย์เพราะว่าเริ่มขายตั้งแต่ตอนที่ยังรับราชการอยู่นะคะ
ครับ
แล้วพอเสร็จแล้วก็มาพักผ่อนสักระยะหนึ่ง ดูแลร่างกายดูแลเช็คสุขภาพเป็นมะเร็งค่ะ
ปกติ โอเคครับระยะที่เท่าไหร่ครับ
ระยะที่สาม
โอเคครับผม ก็ เอ่อปกตินี่
แข็งแรงดีนะคะ เพราะว่าไม่ไม่ไม่แพ้คีโมไม่แพ้อะไรเหมือนใช้ชีวิตได้ปกติเลยอะค่ะ
แข็งแรงดีเนาะ อืมแสดงว่าคุณครู
ก็เลย แข็งแรงแข็งแรงค่ะ
ยังแข็งแรง
แล้วก็แล้วก็แบบเด็กๆก็บอกว่าแข็งแรงแล้วก็อาจารย์เปิดหม้อได้แล้ว บอกโอเคโอเค เดี๋ยวครูรอดูอีกทีนึงก็เลยได้แฟนมาช่วย
อ๋อ
ค่ะ แฟนก็รับราชการอยู่สำนักงานฝนหลวง
อ๋อครับ
ค่ะก็เลยมาช่วยกัน
อืมเปิดตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงครับ
เก้าโมงจนถึงบ่ายสามนะคะ ตามตามที่ลงไว้ แต่เมื่อวานนี้วันแรก
อ๋อ อืม
หมดเกลี้ยงเลยของก็ของก็เตรียมไว้เยอะแต่ว่าก็เจอพวกแบบอะไรนะคะ
ครับ
ซื้อกลับบ้านกันเยอะอะค่ะเมื่อวานนี้
อ๋อ
ค่ะ ชื่อที่มาเหรอคะอันนี้ชื่อที่มาที่ไป
ครับ ของชื่อร้านเนี่ย
ก็คือชื่อร้านใช่ไหมคะ
ครับ
เด็กนักเรียนมาล้อด้วย
ครับ
ว่าอาจารย์ทำไมทำช้าจังบอกอ๋อครูต้องทำแต่ละชามแต่ละชามครูต้องการให้ น้ำน้ำแกงเข้าไปในเนื้อมันเลยเตาะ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 เขาก็เลยล้อกันมาว่าก๋วยเตี๋ยวเรือเตาะเตาะ
อ๋อ
แล้วก็แฟนก็เลยบอกว่าเออดีก็เลยนำมาใช้เป็นชื่อร้านว่าก๋วยเตี๋ยวเรือเตาะเตาะ
เป็นไงบ้างรสชาติ
อร่อยค่ะกลมกล่อมเพราะว่า เขาปรุงมาแล้วแทบจะไม่ต้องปรุงเลย
อืมเป็นคนพื้นที่แถวนี้เนาะ
ใช่ค่ะเป็นลูกศิษย์อาจารย์ด้วย
อ๋อพระอาจารย์เขาสอนอยู่ที่ไหนยังไงครับ
โรงเรียนไผ่แก้ววิทยาแต่ว่าอาจารย์ท่านเกษียณแล้วท่านก็เลยใช้เวลาหลังเกษียณ
อืม
ในการที่แบบพบปะพูดคุยขายเฉพาะเสาร์อาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อมาครั้งแรกใช่ไหมครับ
มาครั้งแรกค่ะ
รู้สึกเป็นเป็นไงบ้างครับรสชาติ
รสชาติแซ่บค่ะ
แซ่บเนาะอืมครับ
แซ่บไม่ต้องปรุงค่ะ
มาใช้บริการที่ร้านได้เปิดเสาร์อาทิตย์นะคะ หากมีแรงแล้วก็อาจจะเปิดหลายวันหน่อย ยังไงก็ติดตามในเพจก๋วยเตี๋ยวเรือเต๊าะเต๊าะบายครูปองค่ะ อยู่เลยโรงเรียนไผ่แก้ววิทยามา สองร้อย เมตร อยู่ฝั่งซ้าย นะคะ อยู่ในซอยนะคะ โอ้ก็เดี๋ยวมันก็ออกมาปรากฏตัว ฮะ เดี๋ยวก่อนนะ เล็ก